สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ อาจารย์ เจ้าเปิดรถหา
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะ ภารกิจเรานะ
<laughs> อยากขับรถกับจ่าแล้วตอนนี้ไม่ได้ มา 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 ไม่ได้ จะไปขับรถได้ยังไง
เกียร์กันเกียร์
ไปกลับบัดนี้ กลับจำปาดง อ่ะ นอน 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 ไม่เอาแล้วปุ๊บ มึงดูมันเห็น <laughs> มันมักแล้วมาอยู่นี่
มันฮ้อน
มันจะเอาหน้าไปเสื้อแอ เอาไว้ด้วยโตนั่นแหละนะคะ ไว้ตลาดอยู่ ซื้อผัก
จะปล่อย 200
เออ เอาไว้ต้มโตละ 200 แล้วเฮาละไปซื้อผักมื้ออ้อมเสื้อหมูอีก เนื้อมันย่างอยู่หรอวะ ย่างอยู่เลยเนาะ
ย่างเจ้าเอาออกมาละลายเลยอ่ะจ้ะ
ละลายต่อ แล้วก็ย่างอยู่ ลุงซื้อไว้เฮออยู่มื้อนั้น เออ
อย่า
มา มา มา
ไหน ไหน จะหอมฉันเหรอ
แล้วซื้อปลาทู แล้วก็ซื้อปลาทูมาป่น ซื้อปลาทูมาป่นบ่หรือเอาปลามาป่น สู้เขากินแบบ ไม่กินซ้ำ ไม่กินแต่หมูนะ กินปลาแน่ กินผักแน่ อ่ะ ไปแล้วนะ
อยู่กับผู้แม่น้องหมิวนะคะ
ปุ๊จับไปเด้อ ปะแล้วได้นี่
เออ
มันชอบมันเยอะเอาหน้าเสื้อแอ โอ๊ย ไม่เอา ไม่เอา เขาขับรถไม่ขับ
กลับบ้านแล้วนะ
กลับบ้านแล้ว
อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ตากแอร์ ตากแอร์ ตากแอร์ ใจเย็น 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 รอแล้ว รอแล้ว หอมแล้ว หอมแล้ว ตัวไม่เหนียวแล้ว
ตัวไม่เหนียวแล้ว ไปอยู่กับ
นี่ตัวไม่เหนียว
พี่โอมกับน้องน้ำมนต์เลย กลับไปนี่ก็เข้าห้องแอร์ได้แล้ว
เข้าห้องแอร์เลย
เขาให้เข้าแล้ว
เดี๋ยวจะไปคร่อมเกียร์เขา ไปคร่อมเกียร์
มา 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 มาโก้
ตอนนี้ยังร้อนอยู่ นี่นะคะ ผู้ละขับ ผู้ละขับ จานครับ นี่เยี่ยมครับ ครับ นะคะ
ชั่วโมงนิดๆเนาะ
ใช่ไหม ไหนเดี๋ยวดูแป๊บนึง
ไม่เอา กู
เดี๋ยวขอคาดเข็มขัดก่อนนะ
อ่ะ มานั่ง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 ไปนั่งไปด้วยกัน
จะแป๊บนึงนะ
นั่งไปด้วยกันโอ้ยเอาดึงมาดึงมาดึงมามันจะไปยากมันอะไรสิยากจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
มามามา มา ไปเข้าเกียร์กับเขาทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
โอ้
งัดมันมาไม่ปูมันไปเต็กเลยนะ
เดี๋ยว
มันเราไปนั่งตากโตเลยนะ
ไปลงไปโอ้ย
มันเราไปนั่งตากอยู่ด้านหน้ามันน้อยเสียกับไข่แน่
มานี่โอ้โหมันมามุดเอง
มันมุนแอ
บอกให้นั่งนาอีหลีไปมานั่งไหน
อืม
เอาใส่อยู่นี่ละ เดี๋ยวส่งเขาบอก กอดไว้
กลับแล้วนะคะ
กอดไว้
กลับจำปาดง
ดู
ดูเจ้า
เย็นเพิ่นเย็นเพิ่นเย็นเพิ่นเย็น
ไปอาป้าเจ๊แอเลยบ่ โอ้โห
อยู่ดีๆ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  อยู่ดีๆ อยู่ดีๆอยู่ดีๆ
ใกล้จะชินกับพังโคนแล้วจำได้เนี่ยบ้างแล้ว
มาสิ
เอาล่วงด้วยตากตูนั่นละ
กันฝน
เอาล่างด้วยตากตูนั่นละ
ให้เราลงดีมัน
เออเอาลงน้หูนั่นละ
เดี๋ยว
เออ
กันฝน
กันฝนจ้าวะ
เออ เออ การฟุ้นไหวเลยเด้อ
มันเยอะนะ
อืมเยอะ
ลง โอ้ย นักขี่นั่งใส่ได้เดี๋ยวนี้
ตัวใหญ่มาก โอ้
ไปลงไปนั่งนี่ไป
นี่ก็บ่ได้สั่งเบิ่งว่าเขาสั่ง
อ๋ออย่าเลย
เออมันใหญ่
นอนนอนนอน
อย่าไป อย่าไป อยู่นี่
มาทับหมดยังคอย ไม่นั่งมา
เจ้านี้มันอันนี้มัน เป็นเพื่อนย่านั่งเบาะหลังด้วยกันเนี่ย
นี่
ไม่ได้อยากนั่งหน้า
เลโก้
อยากนั่งหน้าอยากเป็นผู้ละขับ
เข้าเกียร์ได้เมื่อกี้มาเข้าเกียร์ได้
แม่เพิ่นสิเข้าเกียร์นั่ง แต่เรานั่งหลังก็ไม่เป็นไรเนาะ
ใส่แมสกันฝน
จ้าเดี๋ยวเขาใส่แมส เราไม่มีแมสนะคะ
เราไม่มีแมส เราก็ไม่ได้ซื้อ เอาอยู่ร้านขายยาน่ะเนาะปุ๊เนาะ
เราไม่ได้ซื้อ
คนเยอะ
เดี๋ยวก็หลับแล้ว เดี๋ยวก็หลับแล้ว ตา
เหรอ
รักเลย หอมและหอมและหล่อ
เอารถลุงมาเนี่ย รถลุงมาเนี่ย
บ่แม่น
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 บ่แม่น นึกว่าเขามาดักเรา
เออ แล้วมาเซอร์ไพรส์
เออ นึกว่าเขามาดักเฮา
มีขาวๆ กันไหม
เออ อ่ะ ไม่เอานะ อย่ามานะ ไปแล้วไม่ต้องกลับ นั่งใครนั่งมัน นั่งใครนั่งมัน ไปแล้วไม่ต้องกลับ นอน นอน หมอบ หมอบลง
เย็นแล้ว เย็นแล้ว
หมอบ หมอบนะ หมอบ หมอบ
ฉันต้องอุ้มเธอถึงจำปาดงเลยเหรอ ฉันต้องอุ้ม
เออ ถึงนู่นแหละ
เธออย่าไปเข้าเกียร์นะ
ลูกน้อย ดู
เอา จังใดกัน จังใดกัน
เป็นกำลังใจให้สามช่องเราด้วยนะคะ พาภารกิจนี้นะคะ มาผ่านเรียบร้อยนะคะ พากลับจำปาดงแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
ดีเนาะ
ไปแล้ว
ไป ไปลูกไป โอเค เก่งมาก ไปลูกไป ไปนอน
เอาลงมาเลย เอาลงมาเลยให้มันนอน
โอเค ไปนอนไป
นอน โอเค เย็นแล้ว
เก่ง เก่ง เก่ง
เย็นแล้ว นอนได้ นอนได้ นอนนั่นเลย นอนนี่แหละ นอนนี่แหละ นอน นอน หมอบ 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 นอนลง
นอนรอเลย
นอนรอลูก นอนในความสงบเลยวันทีนี้ อยู่ในความสงบ
ย่าบอกอยู่ในความสงบ
อยู่ในความสงบแล้วลูก
แต่ว่าเราดูดูค่ะ
อยู่ในความสงบแล้ว
เราเอารถไปดูดฝุ่นด้วยไหม โอ้
กลับไปนี่เราต้องได้เอาอะไรมาอันนี้ออกนะ
ต้องร้านอาบน้ำเขาก็ตัดขนนำหมดยาวเลย
ถ้าเฮาเฮอเขาตัด เขาก็ตัดเฮอ แต่มันตัดไม่ได้
แต่ว่าขนยาวแล้วเนาะ
มันต้องมีอันนั้นนะ มันต้องมีที่อันล็อกมันไว้นะ มันจังไหลได้ เออ
นี่เราก็เดินทางกลับแล้วนะคะ น้องก็อยู่ในความสงบแล้ว เมื่อกี้เขาก็ตื่นตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ แต่เขาก็น่ารักแบบฉบับเขานะคะ นอนแล้ว
ด้วยนานๆ นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กลับจำปาดงแล้วจ้า ภารกิจเรานะคะ ก็ผ่านนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ